นี่คือประสบการณ์ หมาคลอดพร้อมกันแล้วตายพร้อมกันโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เรื่องนี้มีอยู่ว่า หมาบ้านผมนี่แหละ แต่ก่อน พ่อเอามาเลี้ยง พอไปอยู่ดีกินดี สุดท้ายมาอยู่หมาไปอยู่ข้างบ้าน พอมาหลายวันต่อมาก็มีหมาตัวหนึ่ง มาวนเวียนอะไรแถวนี้ก็ไม่รู้ สุดท้ายพ่อให้อาหารไป จนมาอยู่ที่นี่ และพอประมาณต่อมา ได้ท้อง และนี่คือปัญหา ต่อมาหมาตัวนั้นก็อยู่ แล้วก็ท้อง น่าจะท้องสาเหตุอะไรผมก็ไม่ทราบ ท้องตอนมาแล้วนะครับ พอท้องมา ใกล้จะคลอด ไปอยู่ใต้ดิน แล้วก็ออกมาไม่ได้ นี่คือตัวปัญหา <laughs> นะครับ ต่อมา จริงๆคลอดอยู่ในนั้น แล้วออกมา5ตัว ดูทำไมวะ5ตัวออกมา ตอนนี้ อย่าตอนนี้สิ ออกมาก็หน้าตาแช่มช้อยดูดีมีสง่างาม พอหลังจากนั้น ได้มีการ ให้ชาวบ้านไป ทั้งหมด 3 ตัว เหลืออยู่ในบ้านอีก2ตัว ซึ่งก็ไม่รู้ ว่าจะเป็นไปมาอย่างไร หลังจากนั้นต่อมา ก็อยู่ดีกินดี2ตัวนั้น หลังจาก5ตัว หมุนทำไม แปลกเว้ย เด็กตัวนี้ เฮ้อ พอ2คนนั้นเป็นเพศเมียทั้งคู่ ก็ไม่ไปอยู่อะไรกันไม่รู้ ก็ท้องกันทั้งคู่ ก็คลอดออกมาทั้งคู่ ทำให้สลดใจว่า เฮ้อ อะไรครับเนี่ย จะไปอย่างนี้อยู่อย่างนี้อีกแล้วเหรอ สุดท้ายก็อยู่ห้องล้าง ไปคลอดที่ห้องล้าง แล้วเวลาคลอดประมาณ 19 นาฬิกา ก็ได้คลอดพร้อมกัน ออกลูกมาทีละตัวทีละตัว คลอดออกมา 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 จนเลือดออก ทั้ง2ตัว สุดท้าย แม่ทั้งสองก็ได้ตายพร้อมกัน และลูกก็ตายตามพร้อมกันเพราะน้ำนมไม่มีในเวลาต่อมา เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า อย่ารับเลี้ยงคนเด็กพเนจร หรือแม้กระทั่งสัตว์ จะต้องมีคนมาดูแลอย่างน้อยหนึ่งคน ไม่ใช่เราจะขโมยเลยสักนิดเดียว สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ